สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะตอนนี้เรากำลังกินข้าวอยู่นะครับที่งานแต่งนะครับงานกินดองนะครับ น้องมิวนะฮะเนาะ วันนี้เรามีอะไรกินบ้างนะครับผมแล้วก็มาดูเมนูกันนะ FC เนาะ ทอดปลานะครับ ทอดปลานะฮะแล้วก็ส้มตำเดี๋ยวเรารอดูนะครับ รอดูนะครับลาบเนื้อนะครับ ก้อยนะครับ ก้อยเลื่อนๆนะฮะเราจะอ๋อแบบสุดยอดเลยนะฮะเนาะ วันนี้ส้มตำก็ฝีมือใครครับ ฝีมือใคร
แม่บุตร
แม่บุตรนะครับ รสชาติอร่อยนะฮะเนาะ นะครับนี่นะครับ ผมก็มาทานข้าวกับ ป้าๆน้าๆเขานะฮะเนาะ นะฮะ นะครับ ก็วงนั้นก็มีกับข้าวเหมือนกันนะครับ ผมว่าเป็นงานแต่งนะฮะ นะครับ เราก็จะกินข้าวนะ FC ผมว่าจะกินข้าวแล้วนะฮะ
ลาบโกกินลาบโก
ลาบวัวนะครับ รอลาบวัวอยู่นะฮะเนาะ
เจ้าหมอเด้อแม่ได้เฮาอันนั้นไหนเด้อ
ได้
เจ้ากระเบื้องแล้วว่าโทรศัพท์นะ
อร่อยอร่อยนะฮะ
แม่เราจะลาว่าแซ่บก็กินเป็นแซ่บแล้วก็เฮ็ด
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยนะฮะ
เฮายายไม่ค่อยเมาอร่อยแล้วนี่เด้อ
แล้วนี่กินแล้วนี่ลาบงูน่ะ
กินแล้วนะฮะ อร่อยนะครับผมต้องคุยใหม่ต้องจำใหม่ จำใหม่ คำใหญ่ๆโตๆเลย <laughs> นี่นะครับเรียบร้อยแล้วฮะ เยี่ยมนะเนาะ นะครับ ก็มีผักด้วยนะครับผม ผักกระเด้านะครับ ผักกระเด้านะฮะ ต้องกินผักด้วยฮะ
แซ่บที่เราเฮ็ด
โอ้ นี่นะฮะเนาะอร่อยนะครับ
อร่อยสะเดานะ
ครับมากินข้าวด้วยกันนะ FC เนาะ สนุกสนานนะฮะ ครับผม ถ่ายไปด้วยกินไปด้วยนะ FC
นี่นะมีได้แบ่งกับมะฮุงเนอะ ฉันมาแบ่งกับมะฮุงนะ
จานมาแบ่ง เฮาก็มันก็หันมาเขาแบบว่า ทำคุณไม่ได้กองต้องมีได้กองนะ
<laughs>
กินข้าวแล้วก็ได้กินยาแล้ว กินยา
<laughs> ก็ รอนะครับรอ คุยนะ FC เนาะ
อันนี้ปลาทอดนะคะปลาทอด
ปลาทอดนะฮะ
ปลาทอดค่ะปลาทอด ปลาทอด
ปลาทอดนะฮะ
อร่อยค่ะ
อันนี้ปลาร้านะ FC เนาะเพิ่มมาแต่ละเมนูเรื่อยๆนะ FC เนาะ มีปลาร้าส้มตำทอดปลาทอดนะครับก็ลาบเนื้อนะครับผม ก็จ้ำไปแล้วครับตั้มก่อนใหญ่ๆนะครับผมเอา
เอาสะเดาใส่
สะเดาด้วยนะ นะครับผมเนาะ ทำเลยเอากล้องนะ เอากันยังไงกันยาวๆเลย นะครับโทษนะ เอา <laughs> นี่แหละนะฮะ นะครับผมอร่อยนะฮะเนาะ
ไม่ใช่ร้อน
เขาได้อยู่แล้วนะเอฟเป็นแซ่
นะฮะ
เจ้าหูเลยเจ้าไม่ต้องหูเลยเอาปากจะขาดเอ็
นะครับกินสะเดามากอร่อยขมๆนะครับผมไม่ขมนะทุกคนกินไม่ขมนะเนาะ
ตำส้มกับสะเดาค่ะ
อ้าว อร่อยนะ อ้าว
อันนี้ลวกผักนะ
ลวกผักนะครับผม มองแก้วนะ
ลวกผักค่ะ
เอา แจ๋วนะครับแจ๋วนะพี่น้องนะครับผม FC นะฮะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอย่าน้ำลายสอน้ำลายแตกนะฮะด้วยนะเนาะ กินของอร่อยอร่อยนะครับทุกอย่างเลยนะครับผมนะ เห็นแล้วหิวตามเลยนะ FC ฮะพรีเซนเตอร์แสนสวยนะครับผม แต่ว่าพรีเซนเตอร์ชอบสะเดามากเลยนะครับผม
อันนี้
อ้าว อร่อยนะ <laughs> ก็เป็นความสนุกสนานนะครับ กินข้าวแล้วมีความสุขไปด้วยนะครับ ทำให้อารมณ์ดีนะครับผมเนาะ กินไปเรื่อยๆ นะฮะเนาะ นะฮะ ตอนนี้เรารออย่างเดียวนะครับ เรารอก้อยขมนะฮะ นะฮะ นะครับ เหนื่อยแล้วครับ เปลี่ยนท่าใหม่นะฮะเนาะ เปลี่ยนท่านั่งกินนะครับผมนะฮะ
อันนี้ทอดปลานะคะ
ทอดปลาครับผม ทอดปลานะฮะ
เจอทาหูดผักกระเดา อันนี้ลาบงัวนะคะ ลาบงัว
อันนี้ลาบงัวนะฮะ ลาบงัว ต้องเอาตอนใหญ่ๆ นะครับ ต้องเอาตอนใหญ่ๆ นะครับผม เอาเลย เอา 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 อย่าวาง อย่าวาง ได้ขึ้นมาแล้วยกใส่เลย
ที่เดียวช้อนมาสดโลด
โอเคนะฮะ น้องก็กินกับ
กระเทียมหัว
กระเทียมนะครับ กระเทียมหัวนะครับผมเนาะ เพื่อจะให้มันเข้ากันนะครับผม รสชาติมันจะได้กลมกล่อมนะฮะเนาะ หักเป็นหัวแล้วกินเป็นหัวนะครับ ส้มตำคุ้ยนะฮะ FC เป็นยังไงบ้างฮะ
อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อย แจ๋ว โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้แมงทับพลูชาแนลด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะฮะ ขอบคุณมากครับผม